ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมวเลยนะครับผม อันก็ผมก็พามางัดทั้งงัดเกมอันเทพเจ้าควันปอนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปงัดทั้งงัดเลยละกันนะครับ หอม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  <laughs> โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 50,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะอันก็ผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายเมีย16เพชรนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคระบบก็ดีมากเลยนะครับผมนะมา งัดทั้งงัดพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาที่ bet เท่าไหร่ดีนะครับผมนะเอาที่ bet 210ละกันเนาะมา 21,000เพมา bet 200พี่น้อง กิ้ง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 มา ลองวัดดวงมึงบ้าล่ะนะครับผม แรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาและฟาเรนไฮต์ไป มาหอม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 สวย เอาอีกบ่ล่ะเอาอีกบ่ล่ะ กดค้างแล้วปล่อยครับผม หอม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  เรียบร้อยหอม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 เรียบร้อย โอ้ย แตกเลยครับผมจะเหลือเมีย <laughs> อ่ะได้ที่ bet 270นะครับ 27,000ไปสู่เลยพี่น้อง เล่นเลยครับผมบ่กล้าหมุนมา ถ้ามันสิแตกมันก็แตกแล้วครับพี่น้องเอ้ย วัดดวงวัดใจไปเลยนะครับผมนะ คอมโบสะสมตัวคุณก่อนโอ้ยควันมาแล้วพี่น้องเอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ควันมาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวบโอ้ แต่ว่าได้ไปตัวอยู่พี่น้องได้ควันตัวครับผมควันสองดอก สวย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 โอ้ยคุณสี่คุณสามมันเต็มกันสิครับผมมีต่อมีแตนไม่เลย เปียกนี่ครับผมมันจะเหลือเมียง เอาแบบนี้ก็หอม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  สวยเขียสวยปักเข้าไป91 91 91 คิว3 91แมม3สวยงามเต็มเคียง มีต่อมีแตนไม่เลย แตกเลยครับผมมันจะเหลือเมียงแบบเนี้ย เอาบางทีก็หอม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  แกล้ำคืน50,000เขาด้วย50,000อันดับแรกเอา50,000เราคืนก่อน ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ทุนขึ้นอยู่ครับพี่น้อง แต่กับบ่นี้ครับผม สัพเพียควันมาอีกจักรอบเด้นะครับผมนะแต่ว่าควันมันมาไว้อีหลีเนาะ โอ้ยบอคอมโบเลยบาทที่นี่ หอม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  โอ้เหลือ2 spin แล้ว ได้บ่ได้ได้อยู่ได้อยู่สวยงามได้ทุนคืนแหละครับพี่น้อง ที่เหลือนี่กำไรเนียนๆ คิวหนึ่งคิวหนึ่ง93 92สวย คิวหนึ่ง92ปัก โอ้ยเบิดแหละครับพี่น้องกำไรก็น่ารักน่ารัก ได้กำไร900พี่น้องโอ้ยหนอ แถวแบบ แตกแบบนี้ไม่หอมหอมหอมเลยนะครับมาเบ็ด300พี่น้องเอ้ย 30,000เอ้ออินเลยครับผม โอ้บ่ได้บวก4เลยวะ
Prepare for glory.
มาวัดดวงครับพี่น้องแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาและฟาเรนไฮต์คลิปจะจบไวไหมเอ่ยเอ้ อย่าจบอย่าจบหอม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 โอ้ยหลอดตัวไปพี่น้องเล่นเลยยานแตกวะ ว่าหันอีกวัดดวงเบิ้งแล้วนะครับพี่น้อง
Of Thor.
ก็ยังถือว่าวาสนาหมาหน่อยยังไปต่อได้อยู่ครับผม หอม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  โอ้ เฮ้ยตัวแผงแตกพี่น้อง แถวแบบ <laughs> คุณละสังเด้อจีโอ้ควันเมียมึงเอ้ยมึงมาลอยมาเห็นหยังควันเมีย ตายแล้วบาดนี้ อู้ค่อยเอ้ยค่อยมาสัตว์ควันมันลอยมาเมียว่างหันเนี่ย ลูกข่อยฮา โอ้มันลอยมาว่ะ เสียงเลยว่าบัดนี้ แต่กับบ่เนี่ยหรอกครับผม แตกแบบบ่พึ่งค้อนก็มีพี่น้อง ผมเคยแตกอยู่แตกแบบบ่พึ่งค้อนนะ แต่ก็ต้องวัดดวงแหละครับพี่น้องเอ้ยอภินิหารหลวงปู่โดเรมอนนะครับบวกด้วยหอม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  <laughs> มันเกี่ยวอย่างกันวะ โอ้ควันแมงลอยมาลูกข่อยหาเอ้ยนะครับเอาได้อยู่ได้อยู่ใส่ โอ้ตายละ ลงทุน30,000โอ้ยเนาะควันมันลอยมาก่อน เอาได้9อยู่นะครับ ไปตาได้ทุนขึ้นมาเนาะข่อยเนาะ โอ้ยตายแล้วเหลือ3-4 free spin แล้วครับผม สวยแล้วสวยแล้วบัดเนี้ยสวยแล้ว สวยคิวงามๆมา พอได้ฟื้นพอได้ฟื้นแตกครับผม กับเขาครับกับเขา หอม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 สวย แตกแบบหอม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 สวยงามเอาได้ทุนขึ้นเสย ไหลบ่ไหลครับผมมา กำไรหลายๆกำไรหลายๆ big win เอาบางนี่กับแบบหอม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  ได้กำไร800แล้วครับผม ลงทุน30,000ได้กำไร800โอ้โห โอ้ยกำไรก็น่ารักน่ารักอีหลีเว้ย มา ไป อออินอีกไหมครับผม
Prepare for glory.
เล่นเลยครับพี่น้อง มา มา มาสิได้หอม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 มาเลย แตกแบบหอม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  โอ้ย เอาสะสมตัวคูณก่อนจะฟ้าวโวยวาย เอาละครับผมนะ สะสมตัวคูณได้แล้ว ขอค้อน ขอค้อนมาเนี่ย ค้อน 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 ค้อนมาเถอะแม่ ค้อนมาเถอะแม่ ได้คูณแล้วเด้นี่ โอ้ยหน่อย เอาละครับผม คูณได้แล้ว บาดนี้ขอค้อน ขอค้อน แตกแบบหอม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  โอ้ยหนอ โอ้ย พี่น้อง สปินกันสิหมดแล้ว เอาได้เคอยู่ครับผม คิว 2 คิว 2 คิว 2 สวย โอ้ย ค้อนบ่มาพี่น้อง ค้อนบ่มาวะ โอ้ บ่ได้หอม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 เลยวะ มา อาที่เบน 60 แล้วกันนะครับ มา ไป โอ้ย สงสัยมื้อนี้จะบ่แม่นวันหอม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 นะครับผมนะ
For glory.
หมุนเลย หมุนทิ่มเลย เอา ได้เสย ไปตัว หอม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  ถอยหลัง โอ้โห เมียมันกินกูเบิดจ้อยนะครับผม เบิดดาก โอเคนะครับ ก็เมิดดากตามระเบียบนะครับผมนะ สำหรับเกมเทพเจ้าค้อนปอนนะครับ เบิดดากครับผม เอา ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับ สำหรับค่ายเมีย 16 แพทย์นะครับผม ก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมนะ โดนไปอีก 50,000 ครับผม หน้ามืดไปหนึ่งที ไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะ แยกย้ายกันครับผม บ๊ายบายครับมุ้ย บ่หอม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 เลยวะ